คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิว Airsoft จี วี บี ตัวใหม่จากค่ายมารุอินะครับ รุ่น URGI แล้วก็คำเตือนสำหรับใครที่ซื้อ Airsoft ของค่ายมารุอิเนี่ยต้องเก็บกล่องไว้ให้ดีๆเลยนะครับ ถ้าหายเนี่ยราคาตกเลย เพราะว่ากล่องของค่ายเนี่ยค่อนข้างสวยมาก ต่างจาก ดับเบิลยู อี ที่เป็นเหมือนแค่กระดาษลังเฉยๆนะครับ โดยปืนรุ่นนี้เนี่ยลังน่าจะยาว สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว วัสดุพวก body พวกรางเนี่ยจะเป็นโลหะ ส่วนไอ้กีบมือที่ติดมาด้วยเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับผมขี้เกียจถอดเฉยๆในส่วนของพานท้ายเนี่ยจะเป็นทรง เอส ที อาร์ แล้วก็ถัดมาในส่วนของ marking นะครับ marking เนี่ยก็จะเป็นยิงร่องลึกส่วนตัวเนี่ยผมก็ค่อนข้างชอบนะครับสวยดี แล้วก็ body ของ MWS ทุกรุ่นนะครับจะเป็นสี Cerakote ซึ่งเวลาถ้ามีรอยขีดข่วนเนี่ยมันก็จะทำให้สังเกตได้ยากขึ้น มันจะต้องกระทบแสงอะไรอย่างเงี้ยนะครับถึงจะเห็นได้ชัด แต่ในส่วนของ marking เนี่ยก็จะมีติอยู่จุดหนึ่งนะครับก็คือมันจะมี marking ของค่ายโตเกียวมารีของเขาเองเนี่ยติดมาด้วยทำให้สายสมจริงเนี่ยอาจจะขัดใจเล็กน้อยนะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของระบบภายในเนี่ยมันจะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่แต่ถ้าเรื่องหาอะไหล่ง่ายเนี่ยที่สุดแน่นอนคันลังเนี่ยเป็นแบบ ambi ดึงได้ทั้งจากซ้ายและขวาส่วนตัวเนี่ยผมชอบคันลังแบบนี้มากๆนะครับโดยค่าตัวของน้องรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆยี่สิบ เท่าจากที่ได้ลองเทียบกับ วี เอฟ ซี ก่อนหน้านี้ที่ลงรีวิวไปเนี่ย feeling เนี่ยค่อนข้างต่างกันมากอย่างวัสดุของ bolt เนี่ย วี เอฟ ซี จะเป็นเหล็กแต่มารุอิเนี่ยจะเป็นโลหะถ้าวัดกันเรื่อง recoil เนี่ยมารุอิเนี่ยแพ้แน่นอนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างจะขัดใจสายสมจริงนั่นก็คือแต่ที่ฟังๆมาเนี่ยคนที่จะชอบบ่นเรื่องน้ำหนักไกของมารุอินะครับว่ามันอาจจะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ลองไปดูในทดสอบการยิงได้เลยนะครับ โดยจากที่ได้ลองยิงมาเนี่ยสรุปง่ายๆนะครับก็คือเรื่อง recoil ความสมจริงน้ำหนักไกเนี่ยจะแพ้ทั้ง วี เอฟ ซี แต่ถ้าเรื่องอะไหล่ after market ความเสถียรความแม่นเนี่ยค่อนข้างดีกว่า วี เอฟ ซี พอสมควร ใครเป็นสายอยากจะเอาไปลงสนามเนี่ยผมว่า work มากๆ ส่วนตัวเนี่ยผมยังอยากเก็บไว้สักกระบอกนึงเลย แต่พออันนี้เนี่ยลูกค้ามาให้ยืมก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้เยอะ ไว้ถ้ามีเป็นของตัวเองเนี่ยเดี๋ยวจะทำรีวิวยาวๆให้นะครับ โดยใครที่ดูมาถึงจุดนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าเร็วๆนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ